สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะ ที่สละเวลาเข้ามารับชมรับฟังช่องของหมอฟางนะคะ Tarot Card for Awakening วันนี้หมอฟางมากับปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ มาดูกันว่าปาฏิหาริย์ความรู้สึกอะมันออกมาแล้ว มันรู้สึกว่ามัน เอ๊ะ มันเหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราอะ แบบปุ๊บปับฉับพลันเข้ามาอย่างรวดเร็ว มันเข้ามาเพื่อพลิกชีวิตของเรา หรือมันมีเหตุการณ์อะไรที่มันทำให้ วัฏจักรชีวิตของเรามันเปลี่ยนไปในทิศทางที่ พุ่งทะยาน พลังงานมาแบบนี้นะคะ หมอฟางจะใช้ไพ่สองสำรับนี้ในการสื่อสารนะคะ ที่จริงเข้ามาสำนักเดียวกันเนาะนิมิตสำนักพิมพ์นิมิตนะคะ แต่จะให้ความรู้สึก บางทีก็แตกต่างกันไป เพราะด้วยรูปแล้วก็คำ ประมาณนี้นะคะ จริงคำอ่ะเหมือนกันเนาะ การมีรูปภาพสีอะไรเงี้ยมันก็ขยายได้อีกนะคะ มา ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตครูรุครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self ที่ปกปักรักษาเพื่อนๆท่านผู้นำทางจิตวิญญาณของเพื่อนๆนะคะ โชคชะตาของเพื่อนๆนำทางให้เราได้มาเจอกัน มาดูกันว่าพลังงานตัวตนของเพื่อนๆตอนนี้เป็นอย่างไรคะ คลิปเมื่อวานเนาะไมค์ดับ <laughs> ก็เลยเร่งเสียงทีมเวิร์กมีการทำงานเนาะ มีการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม เจอกลุ่มเจอทีม เจอสังคม โอเค เดี๋ยวนะคะ เข้าสังคม หน้าออมสินนะคะ ฝันกลางวัน เนาะ วันวาน แล้วก็ใฝ่ฝัน เจออะไรมา ตะลุมบอน ความอุดมสมบูรณ์นะคะกำลังมองหาทิศทางด้วย บางคนบางท่านเนาะ เพราะคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานรวมนะคะ บางคนบางท่านเจอเหตุการณ์ในชีวิตที่แบบ เหมือนถูกจับย้ายสถานการณ์ จับแยกจากองค์กร จับเปลี่ยนทิศทางชีวิตของตัวเอง ให้ไปสู่ทิศทางที่ใช่จริงๆ คุณเข้าใจแล้วคุณก็ยอมรับแล้วว่า เส้นทางที่มันใช่อ่ะ มันจะง่ายเสมอ ไม่ได้เกี่ยวกันกับช่วงตอนแรกที่คุณจะต้องมีความพยายามแล้วก็ทำนะ บางคนบางท่านต้องผ่านเหตุการณ์ที่ตะลุมบอนนะคะ เจออะไรก็ไม่รู้อะ วิกฤตชีวิต วิกฤตธุรกิจ วิกฤตครอบครัว เจอเหตุการณ์และสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่มันเข้ามาในชีวิต จึงมองหาเส้นทางที่จะพาคุณไปสู่ ขุมพลังอันยิ่งใหญ่ขุมทรัพย์ในชีวิตของตัวเองนั่นแหละ ประมาณเนี้ย บางครั้งบางตอนก็รู้สึกหวนคืนกับบ้านเก่า หวนคืนสู่อดีต ก่อนหน้านี้เรามี passion อะไร เรามีความฝันอะไร ในวัยเยาว์เราเคยมีความฝันอะไร ที่จะพาเราไปสู่ชีวิตที่ใช่จริงๆอะไรเงี้ย บางคนบางท่านได้ยินได้ฟังมาเกี่ยวกับ ตัวตนในวัยเด็กที่จะบอกความเป็นตัวตนเราที่ไม่ได้สวมบทบาทหรือไม่ได้ถูกป้อนข้อมูลจากครอบครัวจากสังคมอะในช่วงไม่เกิน7ขวบอย่างเงี้ยเริ่มกลับไปย้อนมองว่าในวัยเยาว์อะ เรามีความฝันอะไรเราอยากเป็นอะไรเพื่อที่จะพาตัวเองไปสู่จุดนั้นจริงๆเพราะตอนนั้นมันไม่มี เขาเรียกว่า สวมไงอะไรข้อมูลต่างๆนานาที่มาบอกเราความเชื่อเอ่ยรูปแบบการใช้ชีวิตเอ่ยเขาบอกว่า หรือว่า ความกลัวต่างๆที่มันเข้ามาเลยทำให้คุณหลงลืม ความฝันที่คุณเคยวาดเอาไว้ในวัยเยาว์นะคะที่ตัวตนภายในเขาได้เล่นเขาได้ใช้เขาได้มีความสุข อยู่ตรงนั้นเนาะบางครั้งบางท่านนะที่หวนคืนสู่ความคิด mindset นั้น แล้วก็บางท่านบางคนตอนนี้กำลังทำงานร่วมกันกับคนในสังคม ร่วมทำงานเป็นหนึ่งในคนที่มีอิทธิพลในสังคมในเรื่องของการสื่อสารได้ในเรื่องของการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมหมู่คณะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณได้นะหรือเป็นผู้นำในองค์กรแบบนี้ด้วยก็ได้เช่นกันนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเงินต้องพูดหลักๆคุณกำลังพาตัวเองไปสู่ความมั่งคั่งเหลือเฟือต้องบอกอย่างนี้มั่งคั่งเหลือเฟือ ในชีวิต กำลังปลดล็อกทั้งศักยภาพปลดล็อก mindset ปลดล็อก ชีวิตปลดล็อกการเงิน คุณกำลังปลดล็อกตัวคุณเอง นี่คือพลังงานตัวตนของเจ้าของคลิปนะคะถ้าใช่ถ้าตรงนะไปฟังกันต่อนะคะ ขออนุญาตค่ะขออนุญาตครูรุครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเพื่อนๆนะคะว่า ปาฏิหาริย์ที่กำลังเกิดขึ้นของเจ้าของคลิปนี้คือเรื่องอะไรคะ ปาฏิหาริย์เนาะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องใดคะ สิ่งที่มันจะพาคุณ ไปสู่การพลิกผัน ปาฏิหาริย์ของคุณเกิดขึ้นในรูปแบบใด อ่านไปยิ้มไปนะอ๋อ ผจญภัย คุณกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่ ในเส้นทางที่ใช่คุณไม่ได้ไปคนเดียว คุณมีผู้ติดตามคุณมีครูครูบาอาจารย์คุณมีเพื่อนพ้องพี่น้องครอบครัวทางจิตวิญญาณคุณมีคณะผู้เดินทางไปด้วยคุณกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่คุณกำลังจะได้ออกผจญภัยอีกครั้งปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับของคุณคืออะไรคะ ให้ไพ่เด้งออกมาเองแล้วกันเนาะ ปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องใดคะ <laughs> เป็นไปได้หมดเลยเหรอ เที่ยงธรรม ความยุติธรรม พร้อม อพยพ กัปตัน ภาระ ทรงพลัง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอต่ออีกนิดนึงนะคะ ไพ่เล่า กำลังเล่าให้ฟัง พอมองภาพตัวเองออกไหม ลังเลใจ ใจดี ลงทุนลงแรง เข้าสังคม ใบเดียวกัน เส้นทาง ต้องบอกว่าคุณเป็นผู้กำหนดโชคชะตาชีวิตของตัวคุณเองค่ะ ภาพแวบหนึ่งคือไพ่เด้งมา ก็เลยจะให้ไพ่เด้ง พอสับไปสับมามันเป็นพลังความรู้สึกที่แบบว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับคุณ นี่คือปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับคุณนะ ตอนนี้พลังเขาเรียกว่า mindset สำคัญมาก คิดดีทำดีพูดดี สิ่งดีๆกำลังเข้ามาหาคุณ พลังเหลือเฟืออยู่ที่ปาก วาจา การกระทำ คำพูด และการกระทำการลงมือทำและคำพูด การสื่อสารตอนนี้มีอิทธิพลในชีวิตในโชคชะตาของคุณมาก Mercury เนาะ สิ่งที่หมอฟางสัมผัสได้เลยนะคะ อันเนี้ย ปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ คุณจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่ คุณกล้าที่จะทำ เมื่อคุณกล้าตัดสินใจที่จะทำบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นทิศทางของชีวิตของคุณจริงๆอะ ในการที่คุณเนี่ยจะไปเส้นทางไม่ว่าคุณจะทำอะไรมีเป้าหมายอย่างไรก็ตาม ถ้าคุณพร้อมด้วยใจของตัวคุณเองอะ โดยที่ไม่ต้องรอให้ใครมาตัดริบบิ้นมาปรบมือเชียร์มา คุณก้าวไปด้วยตัวคุณเอง คุณเท่ากับ รับปาฏิหาริย์ ไม่มาทางทิศไหนก็ทิศหนึ่งอะเป็นงานที่ช่วยเหลือผู้คน งานที่เข้าสังคมได้ งานที่ทำหลายๆอย่างได้ เพราะคุณจะต้องลงทุน ลงมือลงแรงด้วยตัวของคุณ ชีวิตของคุณอะ รอเก็บเกี่ยวตลอดระหว่างทาง ในอนาคตเบื้องหน้าอาจจะไม่ได้เห็นผลณปัจจุบัน แต่มันจะเป็นปาฏิหาริย์ที่พลิกทั้งชีวิตของคุณเลย ในสิ่งที่คุณกำลังจะสร้างหรือลงมือทำอยู่แล้วณตอนนี้ คุณกำลังได้ออกผจญภัยอีกครั้งค่ะ คุณกำลังรู้สึกว่าตัวเองเบามากๆคุณรู้สึกว่าการเดินทางครั้งนี้คือการเริ่มต้นอย่างมีอิสระ นี่แหละคือเส้นทางที่ เราวางไว้ นี่แหละคือจุดกำเนิดเกิดขึ้นของชีวิตของความมหัศจรรย์ของปาฏิหาริย์ของชีวิตของเรา มันอยู่ที่เรานั่นเอง นี่แหละคือปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆคุณคือกัปตันเรือ คุณคือกัปตันในชีวิตของคุณ คุณคือกัปตัน ที่จะนำทาง ทุกๆคนออกจากสภาวะ แต่ คุณจะต้องออกจากสภาวะนี้ให้ได้ก่อน เบาที่กาย เบาที่ใจ ทุกๆอย่างกายภาพมันจะเบาเสมอ ทำมันด้วยความรู้สึกเปรมปรีอิ่มเอม พลังมันจะผุดขึ้นมาอย่างมหาศาล คุณจะฉายแวว คุณชื่อเสียงของคุณมันจะก้องโดยที่คุณไม่ต้องพูดมากอะ คุณอาจจะไม่ต้องไปเจอหน้าใครแต่คุณก็สามารถ เป็นที่ประจักษ์ของทุกสรรพสิ่งได้เห็นอะไรไหมคะหันหลัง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 หมดเลยเนี่ย หันหลังเพื่อส่งมอบ ทำเบื้องหลังเพื่อถ่ายทอดสู่สังคม โดยการที่ลงทุนลงแรงก็คือสละเวลาของตนในการทำบางสิ่งบางอย่าง ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเมื่อคุณพร้อมและทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อสังคม นี่คือ keyword คำพูดที่จะ ท้าทายให้กับเพื่อนๆ ปาฏิหาริย์มันจะมาในรูปแบบอะไรได้บ้าง มา ปาฏิหาริย์ผลตอบรับมันจะมาเป็นแบบใดเมื่อคุณได้เริ่มทำบางสิ่งบางอย่างและลงทุนลงแรงลงทุนลงแรงเป็นกัปตันพร้อม นำทาง คุณจะได้รับสิ่งใดกลับมาคะ มาดูซิ ว่าคุณจะได้รับอะไรกลับมา <laughs> ทีมเวิร์กมาแล้ว นี่คือพลังงานของเจ้าของคลิปเนี่ยเนาะช่างฝันเห็นไหมเขาเป็นอันนี้ของอันนี้กัน โอ้โหหมอฟางทำอะไรทำไม เป็นคนใจดีมากๆเลยอ่ะ บรรเจิด ฉับไวจริงๆมันเกิดขึ้นกับคุณนะงานฝีมือมรดกออมสิน หมอฟางจะบอกว่าพี่ไพ่อะเนาะพลังงานเขาก็คือพลังงานเขาเป็นของคุณยังไงเขาก็เป็นของคุณเขาจะไม่ไปไหนล่ะ หมอฟางจะบอกว่าเมื่อคุณพร้อมแล้วก็อย่างที่เกริ่นไว้ความพร้อมขึ้นอยู่ที่ตัวคุณถ้าคุณกล้าที่จะเปิดใจทำในสิ่งที่มันเป็นเสียงเรียกร้องภายในของคุณโดยแท้จริงแล้วคุณกล้าที่จะทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเพราะคุณวางจิตวางใจของคุณได้แล้ว คุณรู้สึกว่าเนี่ยนี่แหละมันคือสิ่งที่คุณอยากทำมาเนิ่นนานและเนี่ยนี่แหละมันคือพรสวรรค์ที่คุณมีมาแล้วคุณก็ตั้งอกตั้งใจในการทำอาจจะทำหลังบ้านอาจจะทำเป็นผู้อยู่เบื้องหลังอะค่ะ ประมาณนี้แต่ผลตอบรับที่ได้ไม่ว่าจะเป็นความเข้าใจมากยิ่งขึ้นของตัวคุณเองในเรื่องของจิตวิญญาณจิตใจ mindset ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันรู้สึกว่าคุณได้ปลดล็อกบางสิ่งบางอย่าง แล้วมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาทางไอเดีย สิ่งต่างๆที่มันจะเป็นในรูปแบบคอร์สสอนเพิ่มเติม การไกด์เพิ่มเติมหรือเส้นทางต่างๆเพิ่มเติมซึ่งมันสร้างมูลค่าให้กับ องค์ภูมิปัญญาของคุณที่คุณได้ถ่ายทอดออกไปคุณไม่ได้ทำเพื่อตัวคุณเองแต่คุณได้แบ่งปันให้กับผู้อื่นแต่ด้วยความที่พลังงานนะคะพลังงานทุกพลังงานเขามีคุณค่าในแบบของคุณเมื่อคุณยอมรับและคุณเห็นค่าในพลังงานของตัวเองโดยที่ไม่ได้ถ่ายออกไปแบบว่า เอาง่ายๆเลยนะคุณจะเจอบททดสอบที่ว่าคุณให้ฟรีๆอ่ะคุณจะเจอบททดสอบที่แบบว่าอ้าวแล้วคุณล่ะแปลว่าคุณไม่ได้รักในพลังงานของตัวคุณเองเลยไม่ได้รักในตัวเองเลยโลกนี้ขับเคลื่อนไปด้วยพลังงานดีๆเงินก็เป็นพลังงานดีๆที่จะมา support ในการใช้ชีวิตของคุณ นึกภาพออกไหมคะทำความเข้าใจตรงนี้นะคนที่มีอัตตาอีโก้ก็ข้ามคลิปนี้ไปเลยก็ได้นะคะเพราะหมอฟางเชื่อว่าคุณเข้าใจในสิ่งที่หมอฟางพูดออกมาเพราะนี่จะเป็นการปลดล็อกศักยภาพปลดล็อกทางด้านการเงินปลดล็อกทำความเข้าใจปลดล็อกภารกิจทางจิตวิญญาณของคุณไปในตัว ปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคุณจะปลดล็อกทุกๆด้านที่อยู่กับคุณที่เป็นคุณเนี่ยตอนนี้เนี่ย โอ้โหเป็นพลังงานที่ล้นมากๆเลยนะคุณอาจจะเจอทีม support คุณอาจจะเจอกลุ่มคุณอาจจะเจอครูครูบาอาจารย์พลังงานของคุณอ่ะมันจะขยายและเติบโตอย่างรวดเร็ว เมื่อคุณได้ก้าวแล้วก็พร้อมที่จะถ่ายทอดสู่สังคมเป็นงานที่เกี่ยวกับการ healing ได้ช่วยเหลือได้นักบำบัดนักเยียวยาผู้ถ่ายทอดผู้ส่งสารอย่างหมอฟางด้วยก็ได้ได้ทำตามฝันของตัวเอง และยิ่งคุณทำที่หมอฟางพูดไปคุณยิ่งคุณทำคุณจะยิ่งเติบโตคุณยิ่งทำไปเรื่อยๆคุณจะรู้สึกว่ามันมีไอเดียมันจะรู้สึกว่าอะไรคุณก็ปลดล็อกได้อะไรคุณก็จัดการได้ไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามาก็ตามคุณจะมีสติปัญญาในการจัดการกับทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อคุณทำอย่างตั้งใจผลตอบรับที่ได้ของที่เคยเป็นของคุณสิ่งที่เคยเป็นของคุณคุณจะสะสม มันจะถูกถ่ายทอดออกมามันจะรับทรัพย์รับคุณจะรวย <laughs> คุณจะมั่งคั่งในแบบที่เป็นคุณ ในความหมายที่คุณรู้สึกว่านี่แหละ คุณเพียงพอ ความพอของแต่ละคนไม่เหมือนกันความมั่งคั่งของแต่ละคนไม่เหมือนกันคุณจะมีเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ไม่หมดอ่ะ ในภายภาคหน้าแต่คุณต้องเริ่มจากตอนนี้ก่อนนี่นั่นแหละคือเส้นทางของปาฏิหาริย์ของคุณคุณจะมีเงินออม คุณจะได้เก็บ คุณจะได้ส่งต่อมรดกองค์ภูมิปัญญาของคุณให้แก่ผู้คนอีกมากมาย และคุณจะได้มีมรดกตกทอดให้กับตัวคุณ คนรุ่นหลัง คนในตระกูล คนในครอบครัวของคุณได้อีกด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เสียเปล่า คุณจะได้ถ่ายทอด เมื่อประตูของคุณได้เปิดขึ้น คนที่เขาพร้อม เขาจะเดินเข้าประตูของคุณเอง ได้นั่นแหละค่ะ ผู้ที่มาทำหน้าที่ตรงนี้ คุณคือผู้เปิดประตูบานใหม่ให้กับ หลายๆท่าน ที่กำลังจะตื่นขึ้น อีกมากมาย เห็นไหมคะ ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ ก่อนหน้านี้ไม่ได้มี ผู้คน หรือจิตวิญญาณ lightworker ที่มาทำหน้าที่ตรงนี้โดยเชื่อมั่น เราจะหาข้อมูลและองค์ความรู้ได้ยากมาก แล้วเราจะรู้สึกโดดเดี่ยวในเส้นทางที่เราเดินมากๆ แล้วเรารู้สึกว่าเราแตกแยก รุ่นนี้เนี่ยนะคะคือรุ่นบุกเบิกที่สุดยอดมาก ในการที่จะมาทำหน้าที่เป็นแสงสว่างในตรงนี้ ตอนนี้หมอฟางเชื่อว่าทุกคนมี เขาเรียกไงเสรีในการรังสรรค์สิ่งสวยงามเข้ามาในชีวิตของเราได้มากมาย รังสรรค์ความงดงาม แต่คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกรับพลังงานในแบบที่ โอ้แต่มันก็เป็นอีกเวลหนึ่งเลยนะสำหรับผู้ที่กำลังเข้ามาในเส้นทางนี้ เพราะด้วยความที่เยอะ ผู้นำแสงเยอะ กลายเป็นว่า <laughs> คนเยอะเรื่องแยะอ่ะก็จะเป็นประมาณนั้นไป ถามจิตถามใจแล้วคุณจะรังสรรค์แต่พลังงานที่คู่ควรกับคุณเข้ามาเท่านั้น พลังงานดึงดูดพลังงานค่ะ พลังงานเดียวกันจะลิงก์กันนะคะ วันนี้พลังงานถ้าคุณรู้สึกว่าคุณต้องการความชัดเจน หรือ กำลังจะตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่าง ลุยเลย ทำเลย เพราะนี่แหละคือ เส้นทางของคุณแล้ว ขอเคาะหน่อยนะ จับอยู่ใกล้ๆพอดีค่ะ คุณจะเข้าสู่ความมั่งคั่งเหลือเฟือ มากมายโดยที่ มีเท่าไหร่ก็ใช้ไม่หมดว่างั้นเถอะมันมาจากสิ่งที่คุณได้สร้างสรรค์คุณมาเพื่อสร้างบางสิ่งบางอย่างคุณมาเพื่อเปิดประตูนำร่องให้กับผู้คนมากมายแต่คุณก็จะเดินบนทางนี้ด้วยความที่ คุณจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคุณจะต้องออกมาเป็นแสงก่อน คุณถึงจะ มองได้ไกลมองเห็นแบบเลนซูมอ่ะโอ้โหเส้นทางข้างหน้าจะเป็นยังไงมันลิบหลีลิบหลีมองไม่เห็นแต่พอคุณได้มาทำตรงของคุณจริงๆอ่ะภาพเป้าหมายของคุณมันจะชัดเจนมากๆแล้วทุกอย่างมันจะถูกปฏิปต่อระหว่างทางคือความสวยงามมากๆที่เราจะไปถึงเป้าหมายของเราเนี่ยนี่แหละคือเส้นทางชีวิตของคุณคุณได้สร้างฝันคุณได้ต่อเติมคุณได้ประดิษฐ์คิดค้นหรือทำบางสิ่งบางอย่างออกมาแล้วคุณได้สร้าง เว็บไซต์ลงแพลตฟอร์มต่างๆคุณได้สร้างคอร์สต่างๆให้ เพื่อให้ถ่ายทอดเนาะเหมือนการลงทุนอะเหมือนการเล่นหุ้นนะคะมันก็เติบโตเติบโตเติบโตขยายแล้วก็เติบโตเติบโตเติบโตไปเรื่อยๆโดยที่การที่คุณ ลงทุนลงแรงครั้งนี้เสริมพลังงานของคุณตรงนี้ในการจัดทำบางสิ่งบางอย่างต่อไปอ่ะมันจะ เติบโตมากๆแล้วมันจะถูกถ่ายทอดแล้วมันจะจารึกไว้ณตรงนี้ คุณคือครูรุ ก็ยัง confirm เส้นทางของครูครูบาอาจารย์ผู้เข้าเส้นทางนะตรงนี้ วางแผนแล้วก็ไปเลยค่ะ ในเส้นทางในที่คุณเดินไปเนาะจักรวาลใบนี้กว้างใหญ่มากๆอย่าปิดเส้นทางของตัวคุณเองจงเติม passion จงเติมไฟให้กับตัวคุณเองให้คุณได้มีแรงเสมอโดยการที่คุณกลับเข้ามาภายใน กลับเข้ามาฟังเสียงภายใน กลับเข้ามาหลอมรวมตัวตนจิตวิญญาณของคุณที่มันตกค้างตกหล่นอยู่มากมายนะคะช่วงเวลาที่มันจะรวมมันจะสวิงนิดนึงแต่เชื่อว่าคุณจะผ่านมันไปได้แล้วคุณจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณมันขับเคลื่อนแล้วเหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้ง นะคะคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เป็นคลิปที่ พอประมาณเนาะ หมอฟางต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆกัลยาณมิตรครอบครัวทางจิตวิญญาณของหมอฟางมากๆที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์คอมเมนต์กดแชร์ให้กับหมอฟางแล้วขอบคุณมากๆที่ปากต่อปากจริงๆกับพิมพ์เขียวนะคะแผนที่ชีวิตแห่งจิตวิญญาณของหมอฟางนะคอร์ส444 บาทนะคะเป็นอาการอ่านกราฟ birth chart ให้กับเพื่อนๆเนาะรู้ว่าตัวตนของเพื่อนๆมาทำภารกิจอะไรอะไรเงี้ยติด กรรมอะไรมี สิ่งที่ต้องทำทุกอย่างคุณรู้อยู่แล้ว birth chart ตัวตนของคุณอะคืออะไรแต่ด้วยศัพท์แล้วก็คำพูดหมอฟางชอบความชัดเจนก็จะถ่ายทอดออกมาในความชัดเจน อาจจะใช้เวลาในการจัดทำนิดนึงนะคะตอนนี้ก็ยาวมากๆเลยตอนนี้เหลือประมาณ ไม่ถึง40ท่านแล้วเนาะหมอฟางรับแค่100ท่าน นะคะ3วันมานี้ ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นกับหมอฟางเช่นกันเห็นอะไรไหมคะรูปแบบที่หมอฟางกำลังทำคุณก็กำลังทำเช่นกัน แล้วมันจะเป็นเส้นทางที่จะทำให้คุณค้นพบกับความมหัศจรรย์คุณจะรู้พลังงานของตัวเองคุณจะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆอีกมากมายคุณจะรู้จากการที่คุณมองตัวเองนั่นแหละ คุณเก่งมากๆคุณเติบโตคุณขยับขยาย กราฟชีวิตของคุณมันจะพุ่งทะยาน นี่นั่นแหละคือสิ่งที่หมอฟาง สัมผัสได้ จักรวาลชอบการเติบโตขยับขยายค่ะ ต่อยอด พลังงานของคุณมันยิ่งใหญ่มากกว่าที่คุณจะเก็บมันไว้ภายในคนเดียว คุณมีอะไรอีกหลายอย่างที่ทำได้ แต่คุณเลือกได้ว่าคุณจะทำและคุณไม่ทำนั่นคือฟรีวิวของคุณด้วยเช่นกัน นะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆที่สนใจคอร์สเรียนคอร์สอ่านไพ่จิตวิญญาณเพื่อการตื่นรู้อย่างหมอฟางเนี่ยในคอร์ส 2,222 บาทยังไงก็ทักกันเข้ามาได้นะคะแม่หมอฟางก็สร้างไว้เนาะเช่นเดียวกันแล้วก็คอร์สพื้นฐานการอ่านไพ่ทาโร่นะคะก็111 บาทนะคะตอนนี้ยังไม่เปิดรับ ดูดวงส่วนตัวเนาะแต่ถ้าถามเป็นคำถามมาได้อยู่แต่อาจจะรอคิวนานนิดนึงนะคะใช้คำว่านานเลยอาจจะ2สัปดาห์3สัปดาห์หรือ1เดือนก็เป็นไปได้ หมอฟางมีโซแพนของตัวเองด้วยเช่นกันพูดไว้แล้วหลายคลิปเช่นกันนะคะอาจจะทำได้เต็มที่ไม่เดือนนี้ก็เหลืออีกแค่เดือนหน้าประมาณนี้เนาะยังไม่มีกำหนดเวลาตายตัวแต่ก็จะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็คอร์สพิมพ์เขียวเนาะค่ะ อีกไม่เกิน40ท่านประมาณนี้เนาะก็ บุญสัมพันธ์กันอย่างเดียวเลย ถ้ามีบุญสัมพันธ์กันก็คงจะได้มาปลดล็อกด้วยกันนะคะ ความชัดเจนมันอยู่ตรงนี้แล้วอะอยู่ที่คุณเลยว่าคุณจะ รับหรือไม่รับยังไงหมอฟางก็เป็นแค่ผู้เปิดประตูไว้ให้ สุดแล้วแต่คุณจะเดินเข้าประตูหรือคุณจะ ไปปีนกำแพงต่อไป <laughs> ตรงเนี้ยเลือกได้เสมอนะคะเลือกคุณจะชนกำแพงเลยก็ได้หมอฟางก็ชนกำแพงมาเยอะมากเหมือนกันจนกว่าจะมาสร้างประตูได้นะตอนเนี้ย คุณอาจจะมีแผนในการใช้ชีวิต ที่มันแบบว่า โอ้โห โลดโผนเหลือเกินกับชีวิตว่ามันตะลุมบอลเนาะ คุณวางแผนมาเองอะ พอคุณยอมรับนะคุณจะยิ้มกลิ่มเลย กับ แผนในชีวิตของคุณโอ้โห ฉันจะต้องมาเจออะไรที่มันสาหัสขนาดนี้เลยเหรอวางง่ายๆไม่ได้หรอเขียนแผนใหม่ได้ไหมอะไรเงี้ย คุณจะรู้สึกว่าแผนของคุณสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อคุณทำแผนของคุณนั้นสำเร็จแล้วอะ คุณถึงจะรู้สึกว่ามันปลดล็อกจริงๆยิ่งคุณเข้าสู่เส้นทางมันจะเกิดความเบาแล้วมันจะลื่นไหลโฟลว์มากๆในชีวิตนั่นแหละค่ะคือชีวิต ที่คุณลงมาเพื่อ มี การรู้การกระทำการมองเห็นการสัมผัสการพูดคุยในมิตินี้ นะคะธาตุรู้เท่านั้นที่จะนำทางคุณนะคะแต่ละคนแต่ละท่านก็จะมี แผนชีวิตแต่ละบทแตกต่างกัน แต่ผลสุดท้ายเราจะมีใจหนึ่งเดียวกัน และคลื่นพลังงานที่หาคำตอบใกล้เคียงกัน แล้วก็ลิงก์กัน จึงมาฟังกันณตอนนี้ แล้วคุณฟังหมอฟังแล้วคุณเข้าใจ นะคะ ขอบคุณมากๆที่เปิดใจให้กัน ขอบคุณดีใจแม่หมอดีใจ แล้วก็แม่หมอยินดีมากๆที่จะต้อนรับของคุณเข้ามา ในช่องของหมอฟาง ในแชทของหมอฟาง ขอบคุณมากๆ ขอบคุณกัลยาณมิตรที่เข้ามา ขอบคุณหมอฟาง หมอฟางขอบคุณมากๆ ถ้าไม่เขาเรียกไงอะ ถ้าไม่ได้รับคำยืนยันมากมาย บางทีหมอฟางก็มีนะ ช่วงที่แบบว่าหมดไฟ หมดใจ หมดแรงอะไรอย่างเงี้ย โดนทดสอบเยอะแยะมากมาย กับมีเพื่อนๆกัลยาณมิตรที่ทักกันเข้ามา เอาหมอฟางหายไปไหน หมอฟางเป็นยังไงบ้าง หมอฟางตอนนี้ไปทำบุญตรงนี้ไหม เรียกว่าอันนี้ไหม ก็จะเข้ามา support และค่ากาแฟแนะนำไพ่อย่างเงี้ย แนะนำเส้นทางมาบอกก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมหมอฟางแล้วทำให้มัน get ทุกๆอย่างในชีวิตอะไรเงี้ย นี่คือคำยืนยันที่หมอฟางทำมาทั้งปี โดยที่ตัวเอง ทำช่วงแรกยอมรับเลยว่าพอเข้าเส้นทางเนาะ อันนี้ท้ายคลิปเป็นการพูดก็แล้วกันเนาะ ตอนแรกนะหมอฟางเข้าเส้นทางโดยที่ตัวเองแบบไม่รู้อะไม่รู้ตัวเองเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต รู้ว่าตัวเองไม่รู้ เข้าใจไหมคะยังรู้ว่าตัวเองไม่รู้ นั่นถือว่ารู้แล้วนะ พอเราไม่รู้ปุ๊บเราก็ชัดเจนกับมันตรงที่ว่าไหนลองทำในสิ่งที่ภายในอันนี้สิพิสูจน์ตัวเอง ในสิ่งที่ตัวเองรับรู้ พิสูจน์ สิ่งเสียงเรียกร้องอ้าว ปลดล็อกในชีวิตเฉยเลยปลดล็อกการเงินเฉยเลยกับการที่ตัวเองมาทำไพ่อ๋อหลั่งไหลเข้ามาแบบนี้นี่เอง เริ่มเก็ตเริ่มอ๋ออ่ะเริ่มแบบว้าวว้าวเริ่มว้าวปุ๊บมันก็เริ่มไปเรื่อยๆคราวนี้หมอฟางไปปิดตรงที่ว่า อยากพักเนาะอยากพักอยากนู่นอยากนี่อะไรเงี้ยจักรวาลบอกว่าไม่ได้ <laughs> ฉันไม่ได้ให้เธอมา เข้าสำนักขนาดนี้อะไรอย่างนี้ ก็พอเราไม่ต้านเนาะไม่ต้านกับพลังงานของเราจริงๆที่เราให้ความรู้สึกนั้น กลับกลายเป็นว่ามันลื่นไหลมันไอเดียมันบรรเจิดอะค่ะ มันก็พอไอเดียมันมาหนึ่งไม้มันก็ตามมา หนึ่งไม้มันมาอยู่แล้วหนึ่งไม้หนึ่งถ้วยเนาะมันเติมเต็มมาด้วยความสุขความ passion อะมันต้องมีความคิดก่อนมันมีอารมณ์เนาะมันมีหนึ่งถ้วยมาพอสุดท้ายมันก็เป็นหนึ่งเหรียญมันก็ตามมาด้วยกันอยู่ดีอะมันก็ตามกันมาติดๆอะแล้วมันเจอกันไปมันก็วัฏจักรมันก็วนกลับมาอีกเนาะในเรื่องการที่เราจะก้าวไปข้างหน้าเนาะทำด้วยสิ่งที่เรารักจริงๆอะไรเงี้ยมันก็จะเป็น2 2 2 1 2เราก็จะเจอเลข Angel Number มา confirm ทุกๆอย่างมันล้อกันไปหมดเลยนะศาสตร์ไพ่ศาสตร์ตัวเลขศาสตร์อักษรเสียง สื่อต่างๆที่เราสัมผัสได้เพียงเรารับฟังภายในของตัวเราเองหรือ higher self นั่นเองนะคะ ประมาณนี้ หมอฟางก็พูด ปะติดปะต่อไม่ค่อยถูกเนาะแต่ก็พูดมาจากที่ตัวเองรู้สึกทั้งนั้นน่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังก็แล้วกันนะคะ แต่เชื่อว่าใช้ใจฟัง คิดซะว่ามาฟังนิทานเรื่องหนึ่งแล้วกันนะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆ แล้วก็รับปาฏิหาริย์ครั้งนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ